ทีนะครับ ก่อนที่เราจะไปแตะคันเร่งนะครับ ช่วยนะครับ เป็นระบบช่วยนะครับ ซึ่งเมื่อสตาร์ทรถออกมาแล้วนะครับ ตั้งแต่แรกมันก็ระบบนี้ก็จะเปิดให้โดยอัตโนมัตินะครับ ลองขึ้นไปสัก เมตรหนึ่งก่อนนะครับ ลองขึ้นดูก่อนนะครับ ขึ้นนิดนึงนะครับ ขึ้นอีกนิดนึงครับ ขึ้นอีกครับ นะครับ โอเคเหยียบเบรกไว้นะครับ แล้วก็ถอนเท้าออกนะครับ นับ1 นับ2 นะครับ
หนึ่ง สอง
นี่คือการโฮนะครับ จากนั้นคราวนี้เราตรงขึ้นได้เลยครับ โดยความเร็วต่ำนะครับ ประมาณ3หรือ4เองนะครับ ค่อยๆเติมเลยครับ คันนี้นะครับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับ 286 แรงม้านะครับ torque นะครับ 600 นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องแรงบิดนะครับ มหาศาลเลยนะครับ ดีครับ ขึ้นความเร็วต่ำๆอย่างเงี้ย โอเค ดีครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ดีครับ ดีครับ ตรงๆมาก่อนนะครับ โอเคครับ เบรกให้ผมหนึ่งทีนะครับ ขยับไปเรื่อยๆอีกนิดนึงนะครับ เราจะมองเห็นมาตรวัดนะครับขออนุญาตนี่นะครับ นี่เป็นมาตรวัดนะครับ ค่อยๆขยับลงไปอีกนิดนึงนะครับ ลงให้ต่ำกว่าเดิมนิดนึง นะครับ ไปหน่อยนึงครับ จะเริ่มโอเคเบรกก่อนนะครับ คราวนี้เราดูนะครับ ระบบเริ่มรู้แล้วนะครับ ว่ารถมันเริ่มลงทางชันแล้วประมาณ-2นะครับ ขยับหน้าเดินไปอีกนิดนึง นะครับ อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เบรกไว้ก่อนนะครับ ระบบเขารู้แล้วนะครับ คราวนี้ระบบ DSR ทำงานยังไงนะครับ เราถอนเท้าออกจากเบรกเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเบรกเลยนะครับ แล้วตรงไปเลยครับ ถอนเท้าเลยครับ ถอนเท้าออกเลยครับ ถอนออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกอีกเลยนะครับ ระบบจะช่วยนะครับ ในเรื่องของการ นะครับ แต่เดี๋ยวพอเป็นอีกท่านหนึ่งมาผมจะเปิดหน้าจอนะครับ ในเรื่องของนะครับ การจับปล่อยในเรื่องของเบรกนะครับ ให้ดูนะครับผม โอเคครับผมนะครับ เชิญท่านต่อไป